สัปดาห์นี้มาคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์คันนี้ครับ Audi RS3 Sportback นะครับลองมาชมกันครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจไม่น่าสนใจอย่างไร ติดตามชมครับ อัตราเร่งเครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงครับปรูดปลาดแน่นอน ช่วงล่างทำมาแบบแน่น firm ครับเลี้ยวไปไม่ต้องกลัวยวบไม่ต้องกลัวเหวอเลี้ยวเข้าไปเมื่อไหร่ก็เข้าแม่นพวงมาลัยคมเอาอยู่ทุกโค้งทุกความเร็วแน่นอนครับ ตะแกรงหรือว่ากระจังหน้าที่ถูกล้อเลียนว่าเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมคางหมูนี่แหละครับ จริงๆก็หลังๆนี่รถหลายยี่ห้อก็มาทำทรงแบบนี้ เพราะมันรับลมเข้าไประบายความร้อนได้ดี และที่สำคัญมันทำให้ดูดุดูเด่นมากขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมกำลังขับอยู่บนรถที่แม่อยากขับมานานละ Audi RS3 Sportback ที่บอกว่าอยากขับมานานนะไม่ได้หมายความว่าอยากขับรุ่นนี้อย่างเดียวนะครับ อยากขับรถ Audi ที่มันเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อ Quattro ครับ มันเป็นความฝังใจลึกๆของผมมานานแล้ว กับเรื่องของระบบ Quattro ของ Audi เนี่ยเคยขับแล้วก็ติดใจชอบพอดีวันนี้มี RS3 Sportback ที่เป็น Quattro ด้วยมาให้ขับ อาจจะตัดสินใจค่อนข้างที่จะลำเอียงสักหน่อยก็ว่าได้นะครับ มาว่ากันถึงเรื่องราวของรถคันนี้กันก่อนครับ รถคันนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินแบบ 5 สูบเรียง 4 วาล์วต่อสูบ แล้วก็จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีดตรง หรือว่า Gasoline Direct Injection แล้วก็มี Turbocharger เข้ามาทำงานร่วมด้วย แน่นอนครับ พอจ่ายเชื้อเพลิงแบบหัวฉีดตรง ก็ทำให้จังหวะการจุดระเบิดแม่นยำแล้วก็ฉับไวได้มากขึ้น เครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุด 400 แรงม้าเมื่อทำงานที่ 5,600 รอบถึง 7,000 รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร เมื่อทำงานตั้งแต่ 2,250 รอบถึง 5,600 รอบต่อนาที แล้วก็ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์ในระบบ S-Tronic เดินหน้า 7 จังหวะอัตราทดก็คือเกียร์ออโต้ 7 สปีด พูดกันง่ายๆนะครับ ขับเคลื่อนในระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Quattro ครับแน่นอนครับพอเป็น Quattro เป็น RS ซึ่งถือว่าเป็น Audi ที่ตกแต่งพิเศษว่างั้นเถอะ อัตราเร่งเครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงครับปรูดปลาดแน่นอน ช่วงล่างทำมาแบบแน่น firm ครับเลี้ยวไปไม่ต้องกลัวยวบไม่ต้องกลัวเหวอเลี้ยวเข้าไปเมื่อไหร่ก็เข้าแม่นพวงมาลัยคมเอาอยู่ทุกโค้งทุกความเร็วแน่นอนครับนี่เป็นจุดเด่นของเขานะครับเป็นจุดเด่นของ Audi ก็ว่าได้นะ ส่วนใครที่จะมีสัมภาระมากก็คงต้องไปหารถที่ตัวใหญ่กว่านี้ เพราะว่ารถในรหัส 3 ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ในรหัส 3 นั้นถือว่าเป็นรถขนาดกระทัดรัด compact ของ Audi แต่ในขณะที่เป็นขนาดกระทัดรัด compact คนนั่งเบาะหลังก็ยังสบายๆครับ แล้วด้วยช่วงล่างแบบนี้อาจจะเต้นหน่อย แต่ไม่ยวบไม่ฟัดไอ้ความไม่ยวบไม่ฟัดเนี่ยมันทำให้ไม่เมารถง่ายๆ มันทำให้นั่งแล้วอาจจะรู้สึกกระเทือนหน่อย แต่ว่าไม่เมารถครับ ผมเองขับในเมืองขับลองเข้าโค้งเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่แม่ถ้าได้ขับในสนามที่เขาเปิดให้ใช้ความเร็วได้มากหน่อย น่าจะสนุกกว่านี้ครับ รถแบบนี้ถ้าพูดถึงว่าเป็นสมัยก่อนสมัยผมอายุน้อยๆได้ขับแบบรารี่ได้ขับแบบที่เขาเรียกว่าทางฝุ่นคงได้อารมณ์ดีครับ แต่เดี๋ยวนี้พออายุมากขึ้น ก็ขับในเมืองนี่แหละครับ คล่องตัวเดินทางไกลไปพักผ่อนไปเที่ยว โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นทางภูเขาคดโค้ง Quattro เอาอยู่ครับ 5,499,000 บาท สนนราคาค่าตัวของ Audi RS3 Sportback คันนี้ครับ แล้วก็ความเป็น Sportback นั้นภายนอกครับ จะเห็นได้ว่าเขาใช้โทนแบบ Glossy Black มาขับให้ดูดุดันดูเด่นขึ้น ตะแกรงหรือว่ากระจังหน้าที่ถูกล้อเลียนว่าเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมคางหมูนี่แหละครับ จริงๆก็หลังๆนี่รถหลายยี่ห้อก็มาทำทรงแบบนี้ เพราะมันรับลมเข้าไประบายความร้อนได้ดี และที่สำคัญมันทำให้ดูดุดูเด่นมากขึ้น สิ่งสำคัญที่ทำให้แฟน Audi ยังคงปักใจอยู่กับ Audi นั้นผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อครับ Quattro ของเขานั้นเนี่ยทำให้แฟน Audi นั้นไม่ยอมเปลี่ยนใจไปหาคู่แข่งรายไหนทั้งสิ้น ต้องลองขับครับ แล้วจะรู้ว่าทำไมคนที่เป็นแฟน Audi เคยได้ขับในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อที่มีระบบที่เรียกกันว่า Quattro แล้วถึงไม่ยอมปันใจง่ายๆ เรื่องอย่างนี้ไม่ลองไม่รู้ครับ